เมื่อท่านผู้ดูรีวิวโรงเรียนของตัวเอง มาดูซิว่าโรงเรียนของท่านผู้ดูมันจะสงบสุขและเลิศเลอสักแค่ไหนกันเชียว มาเรียนหรือมาเป็นภารโรง <laughs> จริงตอนกูประถมอ่ะกูมาโรงเรียนอ่ะไม่ขัดส้วมกูก็ถอนหญ้ากูอยู่แค่เนี้ยกูมาเรียนไม่ได้มาเป็นภารโรงไอสัตว์เรียนจบมากูสมัครงานภารโรงต่อได้เลยเนี่ย หนูโคตรงงเลยครับพี่แบงค์การบ้านเนี่ยไม่รู้จะสั่งทำไมสั่งเผื่อปีหน้ามั้งคะหนูหนูพูดแบบนี้มันก็ไม่ถูกหนูมาพูดสั่งเผื่อปีหน้าเนี่ยมันไม่ถูกหนูต้องถามว่าสั่งเผื่อชาติหน้าเหรอคะบ้าสั่งเยอะชิบหายสั่งการบ้านวันนี้กูพอทนนะแต่ส่งพรุ่งนี้กูพอเลยไอ้บ้าสั่งโคตรเยอะใครจะไปทำทันวะคือคุณครูสั่งการบ้านเหมือนแม่งโกรธเมียมาโรงเรียนอ่ะคุณภาพแต่สภาพอ่ะดูไม่ได้อ่ะ <laughs> โรงเรียนดีทุกอย่างยกเว้นห้องน้ำเมนอีสัตว์ห้องน้ำหรือบ่อแตก <laughs> มึงก็รีวิวโรงเรียนทางด้านที่ดีหน่อยกูไม่ได้ธรรมดา อาหารที่โรงเรียนอ่ะอร่อยแปลกๆแต่ก็แดกได้อยู่ฮะ <laughs> อะไรของมึงวะ อร่อยแปลกๆแต่ก็ได้อยู่ทำไมวะมันใส่ตีนแมลงสาบลงไปเหรอ ครูสอนเกินคาบค่ะเลยบอกครูว่าเกินคาบแล้วปล่อยหนูไปเถอะเออจริงเออเนี่ยนักเรียนครูขออีกข้อนึงนะครูขออีกห้านาทีนะโอ้โหห้านาทีหรือห้าชั่วโมงแม่งบางทีแม่งสอนเกินไปครึ่งชั่วโมงเป็นคาบอะสอนหนังสือเหมือนกลัวกูว่างผอ.ไม่มีเพื่อนคบค่ะ คุยทีปาไปครึ่งชั่วโมงตัวเองยืนที่ร่มนักเรียนยืนตากแดดตัวดำแล้วค่ะแล้วบอกว่ายืนกลางแดดนานๆสุขภาพดี <laughs> กูอยากเห็นหน้าผอ.มึงเหลือเกินกูจะบอกให้นะโรงเรียนเก่าผมอะผอ.แม่งขึ้นมาพูดหน้าเสาธงแล้วแม่งให้เด็กนักเรียนยืนกลางร่มให้อย่างเงี้ยแล้วมันก็มาพูดว่าสวัสดีนักเรียนทุกคนสวัสดีเช้าวันจันทร์อันแสนสดใสวันนี้อากาศดีนะครับทุกคนโอ้โหอากาศดีบ้านมันอะเหงื่อกูไหลท่วมตัวแล้วเนี่ยเหงื่อกูเปียกโซกเหงื่อกูไหลเป็นน้ำตกเอราวัณแล้วเนี่ยไอเวนคนนะไม่ใช่กระบองเพชรกูจะโตไปเป็นผู้ใหญ่กูไม่ได้จะโตไปเป็นกระบองเพชร ดีมากๆพี่มห้าทับสองหล่อสุดๆน่ารักล้านๆสุดๆทำอะไรก็ดูน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆหล่อแบบมากๆ โอ้โหถ้ามึงจะชมขนาดนั้นพรุ่งนี้มึงไปขอเขาเป็นผัวเถอะ นี่โรงเรียนหรือกูดูว่าสถานทูตแม่งกว่าจะเดินเข้าไปได้ไกลชิบหาย โอ้ยทีหลังมึงก็ขับรถเข้าไปเลยมันไกลขนาดนั้นเลยเหรอวะโรงเรียนมึงคะทำไมวะมึงเดินจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพเหรอครูให้วิ่งรอบสนามแล้วหนูตะโกนไปว่าเมื่อไหร่อีแก่จะลาออกครูหันมาแล้วก็บอกว่ารอลูกมึงบวชก่อน ครูไม่เฟี้ยงรองเท้าใส่หน้ามึงก็บุญเท่าไหร่ละปกติผอ.ไม่เดินค่ะเอาหน้าลอยมา <laughs> นี่หนูจะบอกว่าผอ.เขาแต่งหน้าเยอะเหรอเขาไม่ได้ตั้งใจจะแต่งหน้าเยอะก็ได้เออคือไฟห้องที่ทำงานเขาอาจจะไม่สว่างอย่างเงี้ยเขาเลยเลือกที่จะแต่งหน้าโทนสว่างหน้าก็เลยลอยมาไง โรงเรียนอยู่สบายแต่งานเยอะชิบหายเหรอมีแต่คนบ่นเรื่องการบ้านเยอะมากนะคือมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอไหนลองคอมเมนต์มาหน่อยว่าในแต่ละวันแต่ละอาทิตย์เนี่ยได้การบ้านกันเยอะมากแค่ไหนทำงานส่งแทบตายสุดท้ายเจ็บแค่คำเดียวนักเรียนไปทำส่งมาใหม่พอกูเปิดสมุดดูปุ๊บ เช กูทำผิดหน้าฮะ